มะนาวแป้นดกพิเศษที่ตัดแต่งกิ่งจนกุดหมดเลย ถ้าใครจำคลิปได้ เนี่ยที่เราตัดแต่งจนกุดหมดไม่เหลือ ตอนนี้แตกใบใหม่ออกมาแล้ว เริ่มติดลูก น้ำหมัก เวลาตัดแต่งกิ่งอะไรก็แล้วแต่ก็ใส่น้ำหมักเติมปุ๋ยไปด้วย อันนี้จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วย น้ำหมักเศษอาหารด้วย น้ำหมักอยู่รอบบ้านนะจ๊ะ ใส่หน่อย ลืมใส่ถุงมือ เติมหน่อย อันนี้เอาอันนี้มาทิ่มไว้ด้วยคะน้าเม็กซิโก อันนี้ รูดใบหมก นี่นานเฉาเว่ย ป่าช้างเหงา รูดแล้วก็เอามาหมกทำปุ๋ย อัปเดตหน่อย สวยงามดี ใช้ได้โอเค นู่นยังกวาดไม่เสร็จ พอดีกวาดหลังบ้าน ก็เลยแวะมาดูหน่อย ไปละ พามาอัปเดตเฉยๆ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ทุกช่องให้ความรู้นะ แค่นี้นะ